ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการทดสอบเพื่อการยอมรับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ มอเตอร์ไดรฟ์นะครับ ball valve ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ เนี่ย ตัวสีฟ้านี่กล่องสีฟ้านี่เป็น กล่องสำหรับ ดี ซี Gear Motor นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนทองเหลืองข้างล่างเนี่ย เป็น ball valve หนึ่ง นิ้ว มีก้านต่อเข้ากับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ จากตัว ดี ซี Gear Motor ไปยังตัว ชาร์ป หรือเพลาของ ball valve เพื่อที่จะปิดเปิด ball valve ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เขียนเอาไว้ว่าเป็น ไอ พี ห้าสิบสอง หมายความว่าถ้าจำไม่ผิด ก็คือว่า ใช้งานกันฝุ่นได้ กันฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า กันมากๆไม่ได้ <laughs> น่าจะต้องอยู่ใน กล่อง ที่มิดชิดหรือมีการระบายอากาศดี อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่นี้ในบ้านเราเนี่ย ถ้าเราไปอยู่เนี่ยวางไว้ในกล่องที่มีการระบายอากาศ เมื่อไรก็ตามที่มีการระบายอากาศในสวนในไร่เนี่ย มันจะมีพวกแมลงและสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปตามช่องระบายอากาศนะครับ ไปสิงสถิตอยู่ที่นั่นนะทั้งมดทั้งปลวกนะก็อาจจะเป็นปัญหา ลุงก็ใช้วิธีการเอา เอาเทปพันนะเทปพันสายไฟพันรอยต่อตรงเนี้ย พันให้รอบนะครับ มันก็พอจะใช้งานได้แล้วก็ หา ถ้าจะให้ดีก็หากล่องกระดาษ นะครับ ที่มี ความโปร่งอ่ะเอามาครอบไว้ ก็พอจะบังแดดได้บ้างนะครับ อ่าแต่ถ้า เท่าที่ลองใช้งานดูก็ใช้งานกลางแจ้งเลยนะ ก็ใช้งานมามาหลายตัวแล้วก็ไม่มีปัญหานะ ถ้าจะมีก็มีมาจากโรงงานที่ผลิตนั่นแหละครับ มัน defect มาตั้งแต่โรงงานนะครับ ทีนี้วงจรการเดินสายไฟเนี่ยมันจะมีสองสายเท่านั้น ปั๊มนี้ใช้ไฟแค่สองสายครับเป็นสายตรงนี่ไม่รู้นี่คู่สายลบหรือสายบวกเนี่ยอ่านไม่ออก อีกอันนึงก็ผ่านตัว ตัว timer นะตัวตั้งเวลาปิดเปิด อย่างนี้นะเป็นเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายอย่างนี้ timer นี่บังคับการทำงานด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ตั้งเวลาได้ แล้วก็ ตัวหน้า contact นี่ก็ใช้ไฟ ไฟ ดี ซี มาเลี้ยงไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าถ้าออกมาจาก timer เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่ก็หาอะแดปเตอร์แปลงไฟ นะครับอะแดปเตอร์แปลงไฟก็ทำนองอย่างนี้นะครับ คล้ายๆอย่างนี้อุปกรณ์อย่างนี้ อะแดปเตอร์แปลงไฟนี่เขาใช้ใช้ประมาณเอ่อ หนึ่งหรือสองแอมป์ก็ได้นะครับ จะให้ดีก็ใช้ใช้ประมาณสัก สองแอมป์แต่ในที่นี้ใช้หนึ่ง หนึ่งแอมป์ แต่หนึ่งแอมป์นี่ลุงเอามาใช้แค่ทดสอบเฉยๆนะ ไม่ได้ใช้งานจริง ของจริงนี่จะใช้สองแอมป์นะครับ เพื่อไม่ให้มันร้อนเพื่อไม่ให้ ไม่ให้มัน overload สายที่ออกมาจากตัว ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ gear motor นะครับ ball valve ตัวนี้จะเป็นสองของสองสี คือเป็นสีน้ำเงินเนี่ย น้ำเงินนี่เป็นเป็นสายบวก แล้วก็สีเหลืองเนี่ยทำเครื่องหมายแล้วเป็นเป็นสายลบ คือมันกลับกันอะปกติแล้วค่านิยมของเราเนี่ย ลบก็จะเป็นสีดำนะครับ หรือสีน้ำเงิน บวกก็จะกลายเป็นสี สีแดงของตรงนี้นะครับเป็นไฟ ดี ซี แต่เอาละไม่เป็นไร เพราะว่ามาตรฐานประเทศจีนกับของเราเนี่ยอาจจะความเข้าใจอาจจะจะไม่เหมือนกันนะ ลุงก็เลยรู้ว่าเป็นมาตรฐานอะไรเนี่ย เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเขาว่าเป็นมาตรฐานที่ได้ได้ ซี อี มาตรฐานยุโรป <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเออเอายุโรปก็ยุโรปอะ <laughs> ก็ก็จำไว้อย่างนี้แล้วกันว่าอ่าน้ำเงินคืออ่าบวกนะครับ แล้วก็ เหลืองคือลบอ่าถ้าต่อสายผิดมันก็จะไม่ทำงานนะลองทดลองมาแล้วนะครับ ทีนี้ปกติของวาล์วตำแหน่งปกติคือตำแหน่งปกติปิด อย่างนี้เป็นต้นนี่ปกติปิดนะครับเนี่ยปกติปิด อ่าไม่มีไฟมาเลี้ยงนะ เดี๋ยวลุงจะลองเสียบอ่าไฟเข้านะครับ โอเค ลุงเสียบไฟเข้าแล้วลุงก็เอาสายเนี่ยนะครับ สายบวกเนี่ยนะครับ มาแตะเข้าที่ขั้วนอก ซึ่งเป็นขั้วบวกนะครับ แตะเข้าไป มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ อ่า พอเปิดเต็มที่มันก็จะปิด เมื่อ timer สั่งการปิดหน้า contact นะครับ ไม่จ่ายไฟ อย่างนี้ เอาออก timer ไม่จ่ายไฟ มันก็จะปิดตามเดิม เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ เป็นว่าใช้ได้ ทีนี้ troubleshooting นะครับ ในกรณีที่ตัว ดี ซี Gear Motor มีปัญหาคือไม่ทำงาน เราจำเป็นต้องบังคับการทำงานของวาล์วด้วยมือ ให้เราหมุนตัวปลอก ปลอกยึดเนี่ย ปลอกยึดตัวเรือนของ ดี ซี Gear Motor เข้ากับตัวชาร์ปของตัว วาล์วทองเหลือง บอลวาล์วทองเหลืองเนี่ย หมุนอันนี้ทวนเข็มนาฬิกานะ หมุนด้วยมือนะ ไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับ หมุนด้วยมือแล้วก็ดึงเอาตัวเรือนอ่า ดี ซี Gear Motor ออกตรงๆ ดึงออกตรงๆ ตามแนวดิ่งนะครับ ก็ใช้ที่เหลืออยู่เราจะเห็นเป็นก้าน ของบอลวาล์วทองเหลืองโผล่มา แล้วก็ใช้คีมหมุนเอาปิดเปิดเอานะครับ ก็พอแก้ขัดได้ จนกว่าเราจะ ซ่อมตัวนี้สำเร็จไอ้ตัวนี้บางทีก็ซ่อมได้บางทีก็ซ่อมไม่ได้ถ้าไปเจอที่มีปัญหาคือ ตัว micro limit switch เนี่ยมันเสีย เพราะว่าหน้า contact มันรับกระแสมากไม่ได้เนี่ยนะครับ หน้า contact ตัวรับกระแสมันนิดเดียว ถ้ามันมันเป็นจุดอ่อนมันเองนะถ้ามันเสียนี่ก็คือว่าเกือบจะไม่ต้องซ่อม ต้องยกเปลี่ยนยกชุดแต่ถ้ามันไม่เสียไปเสียที่อื่นก็นี่ ก็ไปหาดูมันจะมีแผงวงจรอยู่ชุดหนึ่งนะครับข้างในเนี้ยก็ไปดูด้วยแผงวงจรมีอะไรเสียไหมต่างข้างนอกเนี้ยนะครับ ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยสี่สิบบาท ก็ซื้อมาใช้รดน้ำต้นไม้ตอนที่คนไม่อยู่นะครับ โอเคสวัสดีครับ